สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเนาะค่ะที่กำลังติดตามตัวเลขแนวทาง รัฐบาลไทยเนาะค่ะผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะ อ่าก่อนอื่นล็อกกี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ แนวทางจากเซียนซุ่มแล้วก็เซียนจิราหลายๆเนาะค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่องอ่ะในคลิปนี้ก็สิ มีแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนซุ่มเนาะค่ะเซียนซุ่มเข้าสองงวดติดเนาะ เข้าสองงวดติดแล้วก็มีเลขล็อกกิ๊ก แล้วก็ของเซียนจิราเนาะกับสามแนวทางกับรัฐบาลไทยต่องวดเนาะค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลาย ๆ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เนาะที่มาจากทางช่องล็อกกิ๊กแล้วก็คนใหม่ที่เพิ่งเข้ามากับขอบพระคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาเบิ่งรัฐบาลไทยทางช่องของเซียนหนุ่มนะ อ่ะเลขทุกตัวเหมือนเดิมย้ำอีกครั้งเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็ รับฟังคือเก่าเช่นเคย เอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดของสามแนวทางกันเลยค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนซุ่มงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาเนาะ ของเซียนซุ่มผู้ใดที่ติดตามอยู่ ถ้าผู้ใดที่ได้เบิ่งก็ สิได้เห็นแนวทางของเพิ่นเนาะว่าของเพิ่นเข้าไปแล้วสองงวดติดเนาะค่ะสำหรับแนวทางของเซียนซุ่ม อ่ากับรัฐบาลไทยที่ผ่านมาเนาะค่ะ งวดวันที่ สิบหก เข้าไปที่ หกสาม เนาะ อาจจะบ่แม่นตัวเน้นอาจจะบ่แม่นตัวเจาะ แต่ว่าจับคู่ให้ที่ หกสาม เด่นที่สามแล้วก็จับคู่ที่ หกสาม เนาะเข้า หกสาม ล่างเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยที่ผ่านมา เบิ่งประวัติเพิ่นจักหน่อย วันที่หนึ่ง หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เข้าทั้งศูนย์ห้า แล้วก็สองห้าเนาะเลขออกห้าสองกับห้าศูนย์อ่าตัวกลับ แล้วก็เลขสามตัวโต๊ดเนาะค่ะสามตัวโต๊ดแตก แนวทางของเซียนซุมกับรัฐบาลไทย ย้อนหลังจากสามงวดเนาะแต่ว่าที่ผ่านมาของเซียนซุมเพิ่นเดินดี แล้วก็สองตัวเพิ่นก็เข้าบ่อยเนาะ งวด นี้ก็เข้าที่ตัว เด่นเนาะค่ะเข้าแต่ตัวเด่นเนาะ จับคู่ไปบ่ฮอดเนาะสำหรับเลขออกสี่อ่าสองสี่กับสองหกได้ที่ห้าสองเนาะ ห้าสองเจ็ดสอง เซียนซุมแตกสามตัวโต๊ดมาทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะหนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมา แล้วก็สิบหกสิงหาล่าสุดเนาะเข้าที่หกสามค่ะ มาเบิ่งต่องวดค่ะสำหรับรัฐบาลไทยที่เพิ่นให้มา ต่องวดของวันที่หนึ่งกันยายนเนาะค่ะ หนึ่งกันยายนสำหรับรัฐบาลไทยของเซียนซุมสายวิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นห้ากับสามค่ะ เด่นที่ห้ากับสามสองตัวมีสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าห้า สี่สามเจ็ดสามแล้วก็เก้าสามค่ะ เน้นที่สี่สาม เจ็ดห้า แล้วก็เก้าสามค่ะสำหรับเลขสองตัวตัวเน้นตัวเจาะเนาะ เลขสามตัวมีหนึ่งสี่สาม สามเจ็ดห้า ห้าเก้าสาม เน้นที่สามเจ็ดห้าค่ะสำหรับเลขสามตัวของเซียนซุมเนาะค่ะ เลขอะสามตัวมีสามหางเนาะสองตัวก็มีหกหางแนวทางรัฐบาลไทยไผจะไปต่อตามต่อ มักเลขเด่นเลขจับคู่หรือตัวเน้นตัวเจาะอ่ะจัดไปค่ะสำหรับแนวทางต่องวดของวันที่หนึ่งกันยายน เอาไว้เบิ่งเนาะเผื่อได้โชคได้ลาภได้มาไปกับเพิ่นสามงวดติดขอให้มานะคะ มาต่อของแอดเนาะค่ะกับรัฐบาลไทย ของแอดเข้าที่ตัวจับคู่ที่หกห้าเนาะค่ะบ่ได้เน้นให้เพราะว่าเน้นที่แปดเนาะเด่นแปดสองตัวเลยเน้นที่แปดสองแปดเก้าแล้วก็แปดห้าเลขออกหกห้าบนหกหกห้าบนแล้วก็หกห้าล่างเนาะค่ะสำหรับรัฐบาลไทยที่ผ่านมาของแอดเข้าไปเนาะแนวทางงวดที่แล้วงวดที่แล้วหลุดแล้วก็มีเข้าตัวเด่นเนาะสำหรับแนวทางของแอดมีผู้ใดได้เบิ่งผู้ใดเฮงไปนำบ่แนวทางเนาะหกห้านึกว่ามันจะบ่มาแล้วมาจนได้นะคะหกห้าอามาลุ้นกันว่ารัฐบาลไทยต่องวดนี้สิมาตัวใดเข้ามาคอมเมนต์กันได้เนาะว่าตัวใดมาแรง เอฟ ซี มักตัวใด เอฟ ซี มีในใจแบบใดเอามาแชร์กันได้นะคะเอามาพูดคุยกันได้สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดนี้เนาะอันใดมาแรงแซงทางโค้งเอามาคอมเมนต์กันได้เลขล็อกกี้กับรัฐบาลไทยต่องวดนะคะสายวิ่งรูดเด่นบนล่างอ่างวดนี้เด่นสองค่ะเด่นสองรองเจ็ดสองตัวมีสองเจ็ดสองเก้าหกเก้าเจ็ดหกเจ็ดเก้าแล้วก็แปดเก้าค่ะเน้นที่สองเจ็ดสองเก้าแล้วก็แปดเก้าค่ะสำหรับเลขสองตัวกับตัวเน้นเนาะค่ะเลขสามตัวสองหางค่ะงวดนี้มีสองเจ็ดเก้ากับหกเจ็ดสองเน้นทั้งสองหางเนาะกันไว้ทั้งสองหางสำหรับเลขสามตัวสองเจ็ดเก้ากับหกเจ็ดสองมักบ่ค่ะเด่นสองค่ะงวดนี้เด่นสองเด่นสอง สองตัวเน้นที่สองเจ็ดสองเก้าแล้วก็แปดเก้าค่ะ กับแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดเนาะหนึ่งกันยายนนี่ เอาไว้ลุ้นกันอีก เหลืออีกหลายมืออยู่แล้วค่ะ ค่อยๆเบิ่งกันไปจังไดกะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ผ่านทางช่องของเซียนหนุ่มนะเด้อสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปกับรัฐบาลไทยเนาะเพราะว่าจะได้ลงต่อเนื่องอยู่ ก็มีหลายเซียนอยู่ค่ะที่เข้าไป แต่ว่ายังรอตัวเลขแนวทางอยู่เนาะค่ะ รัฐบาลไทย แอดก็จะลงให้ทันทีแล้วก็เรื่อยๆเนาะ จะลงให้เรื่อยๆ ต่อที่เซียนจิระค่ะงวดที่ผ่านมา เลขเด่นบ่เข้าเนาะ หลุดไปสำหรับแนวทางให้เจ็ดเจ็ดสามออกหกสาม ให้เจ็ดห้าออกหกห้าเนาะสำหรับแนวทางของเซียนจิระให้เด่นหนึ่งกับเจ็ด ไม่มาเนาะ งวดที่ผ่านมาของเพิ่นเป็นจังไดกันเนี่ยลองเบิ่งจักหน่อย หนึ่งสิงหาคมที่ผ่านมาของเซียนจิระเข้าเนาะค่ะ เข้าที่ศูนย์ห้า ออกห้าศูนย์ล่างเนาะเด่นเด่นศูนย์อ่าเลขเด่นเพิ่นก็ยังถือว่าเดินดีสำหรับรัฐบาลไทย วันที่สิบหกกันกรกฎาคมก็เข้าที่เด่นสี่เนาะค่ะเด่นที่สี่จับคู่ให้ไม่ถึงเนาะ หนึ่งสี่ออกสองสี่จัดไปค่ะงวดนี้ตามต่อตามติดไปใหม่กับรัฐบาลไทยของเซียนจิระ แนวทางต่องวดค่ะ ของวันที่หนึ่งกันยายนเนาะ วิ่งรูดเด่นบนล่างงวดนี้เด่นสี่กับ เด่นที่สี่รองที่สองค่ะ สองตัวมีสี่สามสี่หก เก้าเก้า สองสามสองหกสองสี่ เน้นที่สี่สามสี่หกแล้วก็สองสี่ค่ะสำหรับแนวทางเลขสองตัวตัวเน้นเนาะ เน้นที่สามหางเนาะค่ะ เลขสองตัว สามตัวมีแปดสี่สามเก้าสี่สองเก้าสองหนึ่งเน้นที่แปดสี่สามกับเก้าสี่สองค่ะ เด่นที่สี่ เด่นที่สี่ สองตัวเน้นที่สี่สามสี่หก สองสี่ค่ะ สามตัวเน้นที่แปดสี่สาม เก้าสี่สองเนาะรัฐบาลไทยต่องวดของเซียนจิระใครชอบผู้ใดมัก จัดไปกับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของทั้งสามแนวทางเนาะ ว่าจะเป็นของล็อกกิ๊กเซียนจิระแล้วก็เซียนซุมเนาะค่ะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี แฟนคลับเอาไว้พิจารณากันเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับอีกครั้งหนึ่งเนาะก่อนอื่นที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็แนวทางของทุกๆเซียนที่ให้มาทางช่องของเรากิ๊กเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ทุกๆท่านขอให้โชคดีมีชัยกับรัฐบาลไทยต่องวดวันที่หนึ่งกันยายนเนาะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยเด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ